ไปดีกว่า
ไอ้แก้มแดงๆอะเพื่อน
พวกมันโน
ดูดิแก้มแดงๆมันเอาพิซซ่าร้าน
เฮ้ยมึงลงไปดิ
ร้านเราไปเนี่ยเพื่อนดูดิโปะหน้าเพื่อนดูดิ
ไปเลย
ตบหัวข้างหรอกลงไป
เลยครับพวกโง่ๆรีบไป
มึงลงไปดิ
เดี๋ยวมันเอาพิซซ่าโปะ
เดี๋ยว
หน้าเรา
เดี๋ยว
โปะหน้าเราเพื่อนดูดิ
หน้ามันทำไมวะ
กูลากไปกระทืบนะ
เฮ้ยมึงเอาพิซซ่ากูไปโปะหน้าพวกมึงทำไมเนี่ย
แท็ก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 
กูลากไปกระทืบ
มันล่อกันอีกแล้วเหรอ
กูกระทืบไหม
ไม่มึงอะเอาพิซซ่ากูไปโปะหน้ามึงทำไม
กูกระทืบไหม
ฮะ
เดี๋ยวกูกระทืบไหม ขึ้นมาขึ้นมา
รีบไปครับ
เดี๋ยวโดนกูลั่นเดี๋ยวโดนกูลั่นเดี๋ยวโดนกูลั่น
เครื่องไปกูเหม็นกินน้ำมันเครื่อง
เอาไป
กินพิซซ่าแล้วเล่าบูบูพวกมึงไง
โอ้ก็พิซซ่ากูอยู่เต็มหน้ามึง
แปะหน้าพวกมึงทำไมเนี่ย
พิซซ่าหน้าเนี่ย
อะไรมึงอะไรมึงอะไรอะไรอะไร อะไรมึงเป็นอะไร
ตีกันไม่เลิกจริงๆนะ เขี่ยขายไม่ดีอีกแล้วไอ้สัตว์ รถมันแรงเหรอวะ
ซ้ายหลังแตก
ไอ้สัตว์
ขวาหน้าเดี๋ยวซ้ายหน้าเรา
เสียงที่คุ้นเคย เหินเดียวปะเหินนี้หลุดแน่ บ๊อบ ครับ ก็ไม่ได้ตึง ไม่ได้ตึงนี่หว่า หนุ่มน้อยเจียวหอม หนุ่มน้อยเจียวหอม ไอโจมีกล่องซ่อมปะ
เอาลุงเลยครับ
มีกล่องซ่อมปะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไอมีกล่องซ่อมปะ
ลุงเลขอะไรลุงเลขอะไรลุงเลขอะไร
585
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเบอร์อะเบอร์
นี่ครับลุง
8 2 4
นี่ผมมีอะไรให้ลุงดู
6 2 1
8 2 4 1 6 2
ไม่ใช่ 8 2 4 6 2 1
6 2 1อ่ะผมมีอะไรให้ลุงดูลุงต้องดูอันเนี้ยภาพประวัติศาสตร์
อะไร ดูไม่ได้กูติดบินอยู่
อย่าพึ่งลุงเนี่ยผมกำลังส่งเนี่ย
กูติดบินไอสัตว์
เอ้าผมติดบินเหมือนกัน
ได้
เดี๋ยวเราไปใช้บินกันก่อน
ใช่
โอ้ยดีไหนคนไหนจะเข้าไอ้ตีมึงมานี่มึงมานี่เดี๋ยวกูไปเข้า
ไอเฮ้ยอีก9วันนะใครไม่ได้กดซับนะมีของรางวัลแจกนะวันที่20นะครับ วันที่20ตรงกับวันอะไรวะ วัน20ตรงกับวันศุกร์เอาเป็นวัน21แล้วกันวันเสาร์พอดี วันเสาร์นี้ มีแจกของนะครับ สำหรับ subscriber ทุกคน ใครไม่ได้กดก็กด แค่นั้นเอง4 เดือนแล้วเหรอไม่มีรูปเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้ แป๊บนึง ผมน่าจะไม่ได้ตั้ง4 เดือนไว้นะรู้สึก เจอ4 เดือนไม่มีรูปโทษที เอาอันนี้ไปใช้ก่อนแล้วกันนะ เอาอันนี้ไปใช้ก่อนเดี๋ยวผมปรับให้ กด reset รอบหนึ่ง อ่ะขึ้นแล้วเอาไปใช้ก่อนไม่มีรูปเดี๋ยวทำมาให้ แจกเฉพาะ sub ครับแจกเฉพาะ sub subscribe เท่านั้น ขายออก ขอบคุณ sub ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ แหมหิวกันจังนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวผมไปเอาหนังไก่มาก่อนดิ พูดถึงหนังไก่หาก่อนว่ามันอยู่ไหน เดี๋ยวให้เมียไปหาก่อน หาไม่เจอลูกน่าจะเอาไปกินละถึงว่าทำไมลูกผมฟันหล่อต้อง3 ซี่ ตำรวจหายเหรอก็อยู่นะ เดี๋ยว เจอละ ไม่ถอดฟันไม่ใช่ถอดฟัน เออไปหาเฮียจุกเนี่ย
โอเคพี่ พวกนี้พี่
ถ้าเยี่ยเหม็นอยู่ไหนนะ
โอเคครับผมครับ
อ่ะ เดี๋ยวเปิดถุงก่อนนะไม่ได้แกะเลยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงผมตามตั้งแต่แฟมนั้นลง
ได้ครับขอบคุณครับแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้แกะนะยังไม่ได้แกะนะ ยังไม่แกะเลยนะยังไม่เคยแกะเลยนะ แต่จริงๆอ่ะ ผมขัดใจกับแพ็กเกจ ผมรู้สึกว่า ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ต้องแก้ไขด้วยอะไรรู้ปะ ต้องบอกสติกเกอร์ว่าไร้น้ำมัน หรือจะทำยังไงก็ได้ให้มันเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีผมมองว่าตอนนี้ของอร่อยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมฐานะผู้บริโภค ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่อยากกินอะไรที่มันอ้วนขึ้นแต่เราก็อยากกินของอร่อยหรือว่าอ้วนน้อยลงก็ยังดีต้องแบบไร้น้ำมันนิดนึงผมว่าถ้าทำแบบนี้ได้ผมว่าดี อย่างเช่นน้ำที่ผมสั่งเนี่ย ชาไทยเนี่ย ร้านปกติเขาก็ขายกันเยอะแยะแต่ผมเลือกแบบ ศูนย์แคลต่ำไขมันต่ำอะไรประมาณเนี้ย หนังไก่มันก็อ้วนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็อยากกินอะ แต่ก็อยากให้ผมมองว่ามันเยอะมันเยอะอยากทำให้เป็นกระปุกมากกว่ากินแบบน้อยๆแล้วค่อยไปเอาต่ออะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกเสียดายก็เลยต้องกินหมดจะทำให้คนอ้วนเยอะขึ้น มาเปิดแล้วนะ อื้อหือ อื้อ อื้อหือ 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 กินหนังไก่ครับกินหนังไก่กินหนังไก่ กินหนังไก่ อันนี้รสบาร์บีคิว บาร์บีคิว
เห็นคนข้างหลังปะ วิสัทอาสามสี่
จะกินแล้วนะ
ใช่ คนเดียวที่
อือหือ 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 อีกครั้งดิ อีกรอบเลย อือหือ ที่รักขอน้ำเปล่าเลยครับ เอาความจริงนะ เอาความจริง จากคนที่กินหนังไก่มาเยอะ รสชาติ ผมว่าอร่อยอยู่ ไม่มีเหนียวไม่มีเหนียว กรอบ กรอบ กรอบไม่มีเหนียวกรอบ กรอบกับแข็ง กรอบกับแข็งผมไม่รู้ว่ะ ว่ามันวัดจากอะไรวะ มันก็ กรอบอ่ะ มันกรอบมันไม่แข็ง มันกรอบ ผมว่าถ้าคุณซื้อไปอ่ะ คุ้ม ผมว่ามันมากกว่าการใช้ประโยชน์เว้ยมันมากกว่าความอร่อย สมมติวันหนึ่งอ่ะ รถคุณติดฟุตบาทใช่ปะผมเชื่อได้ว่า อันเนี้ย เอาไปวางใต้ท้องรถ เอาไปวางตรงล้อรถเหยียบขึ้นหนังไก่ ผมว่าแม่งก็ไม่แตก จริงๆได้มากกว่ากิน พกไว้ติดรถ ผมมาซ่อมถนนก็ได้ อันเนี้ย แป๊บนึงไปเอาน้ำก่อน แต่ถามว่า กินได้ไหม กินได้ครับ กินได้ รสชาติอร่อยอยู่ แต่ผมรู้สึกว่า เอาจริงๆการขายหนังไก่เนี่ยพูดตรงนะ คู่แข่งมันเยอะ การทำหนังไก่รสชาติไม่ได้แตกต่างกันเยอะกับเจ้าที่ ผมกินนะ หมายถึงมันก็อร่อยหมดแหละ มันอร่อยหมดแหละ ถ้าแบบว่าเหม็นหงเหม็นหื่นไม่มีนะ ไม่มีเหม็นหื่น ไม่มีเหม็น อันนี้ตอนซื้อมา ตอนในจุกเอามาให้ผมเนี่ย ผมไม่ได้กินประมาณ 2-3 วันนะครับ มันก็ไม่มีเหม็นหืนนะ ไม่มีนะ ไม่มี ถือว่าใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่อยากให้ดีอ่ะ อยากให้ทำครัวเป็นอะไรที่แบบว่า ให้คนรักสุขภาพได้กิน ด้วย ถามผมผมคงไม่กินหมดห่อหรอก น่าจะอ้วน แต่ว่า ควรแบบไร้น้ำมัน150แบบ150อร่อย อร่อย อร่อย ใช้ได้ ใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้
อยู่เฉยๆเมื่อไหร่รวย
ไอ้ลงไปไหนไปไหนแล้วครับลง
ไปหายา
อ๋อกินข้าวอยู่ผมรู้เลย
แต่ผมเสียดายแอบไม่มีรสแบบว่า original หมายถึงรสแบบ ทอดเกลืออะไรประมาณนี้ผมชอบกินทอดเกลือมากกว่า ไอจุกมันทำกี่รสบ้างรสสาหร่ายกับรสอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจำไม่ได้ แต่ถามว่าอร่อยอร่อยกินได้ ไร้น้ำมันแต่มันจะแห้งจัดเลย คือต้องบอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเนี้ยคนสมัยเนี้ยอายุ30ขึ้นหรือว่าอะไรขึ้นน่ะ คือเขาจะไม่กินพวกแบบนี้แล้วเว้ย ตัวผมก็ด้วยเช่นกัน เพราะบางทีเราก็แอบคุมน้ำหนัก แต่เราก็อยากแดกของอร่อยด้วย อะไรประมาณเนี้ยอยากกินพวกนี้ด้วย ถ้ามันมีพวกไร้น้ำมันเข้ามาอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่มันแบบมีน้ำมันอยู่เข้าใจแต่ว่าให้ลดน้ำมันหน่อยอ่ะมันยังดีไง
ชิดขวาหน่อยครับ ชิดขวาหน่อยครับ
ครับ ครับผม
นะฮะ สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อกี้ ผ่าไฟแดงนะครับ
ครับผม
เอาเป็นว่าครั้งนี้ผมจะเตือนก่อนนะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขับรถระวังด้วยนะครับ
ระวังแล้วครับ
มันผ่าไฟแดงมันอันตรายครับ บางทีอาจจะไปชนกันนะครับ
อ๋อได้เลยครับ ผมก็คิดจะหนีอยู่แล้วแหละ แต่ไม่เป็นไรขอบคุณครับ
ครับผม
อ๋อ ขายหนึ่งอันไม่ได้นี่หว่า ขายอันนึงไม่ได้ แต่อยากให้ทำหนังไก่ไม่ติดฟันว่ะ แม่งถ้าทำได้นะจะดีมากเลยอ่ะ แม่งติดฟัน คนดัดฟันเนี่ยลำบาก ดัดฟันใส่ติดดิเฮียติดอะไรอ่ะติดดิ เวลาแดกมึงใส่มั้งไอ้เฮีย เวลาแดกมึงก็ต้องถอดอยู่แล้วไอ้เฮีย ใครจะใส่อ่ะ แดกข้าวใครเขาใส่กันแดกข้าววะกูเนี่ยไม่ใส่นะ ตัดใส่อะ ต้องเอาเงินไปเก็บไหนอะตู้เนี่ย เงินไปเก็บตู้ก่อน ใครเขาเอ๋อวะเนี่ยไอ้เหี้ย